ก็ขอกราบสวัสดีกับเพื่อนๆอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสอนไลฟ์สด PlayStation 4 ลง Facebook นะฮะ ง่ายๆนะครับผม อย่างแรกเราก็ต้องมี Capture Card นะฮะ Capture Card เนี่ยเราต้องควรมีนะฮะ ถ้าไม่มีไม่ได้นะครับผม นี่ฮะ เห็นไหมฮะ <coughs> เราต้องมี Capture Card เนี่ย เพื่อนเห็นปะเนี่ย อย่างแรกนะฮะ เราก็ต้องไปดาวน์โหลด OBS Studio OBS Studio ก่อนนะฮะ แล้วก็เข้ามาที่ OBS กดเข้าไปนะครับผม เครื่องช้าแล้วก็กับอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยแรงนะฮะ อินเทอร์เน็ตเบา อินเทอร์เน็ตกากมาก เพื่อนเห็นปะไม่เห็น เห็นมือกูไอ้นี่นะฮะ เห็นมือกูนะเราเข้ามาที่ OBS แล้วก็เดี๋ยวผมจะลบไอ้พวกนี้ไปให้หมดเลย ลบออกไป เอานะฮะ ผมลบออกไปหมดละ <coughs> นะฮะ เราก็มาที่กดบวก กดบวกไปตรงฉากนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยยกเลิกก่อน บังมือกูอะเนี่ยมาตรงนี้เพื่อนเห็นปะเนี่ยกดบวกตรงฉากนะฮะ กดบวก แล้วก็กดตกลง กดตกลง กดตกลงแล้วก็ <coughs> เราก็มาตรงนี้นะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้แบตเตอรี่ต่ำจะหมดแล้ว แล้วก็เรามาตรงบวกนะครับผม บวกอีกที แล้วก็เราก็เลือกที่วิดีโอ capture นะฮะ กดเข้าไป แล้วก็กดตกลงนะฮะ แล้วก็เราก็ต้องเลือก HD 60 ของเรานะฮะ กดตกลงอีกทีหนึ่ง แล้วก็กดบวกนะฮะ ดูตามแล้วก็เลียนแบบผมไปก็ได้นะครับผม นะฮะแค่นี้ กดแค่กดมั่วๆซั่วๆไปก็ได้ไอเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็กดตกลง นะแล้วก็ แหวกมาที่ข้างๆเนี้ยปิดแม่งไปเลย พอไลฟ์สดแม่งจะได้ไม่เกะกะคนดูนะฮะ แล้วก็กดบวกเข้าไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็เราก็ต้องเอาที่อะไร game capture นะฮะ แค่นี้ เอาบันทึกวิดีโอเข้าไปเลย เราก็กดบวก แล้วก็เพิ่มไมค์ ที่ นะฮะ <coughs> ไมค์เสียงพูด กดเข้าไป ตกลง นะฮะ <coughs> แล้วก็ เราก็ได้แล้วใช่ป่ะ เราก็ไปที่ตั้งค่านะครับผม ไปที่ตั้งค่า แล้วก็เลื่อนลงมาที่ สตรีมมิ่งนะฮะ สตรีมมิ่ง แล้วก็เราก็ไปตรงเนี้ยเพื่อนๆเลียนแบบผมไปก็ได้นะครับผม เลียนแบบผมก็ได้ เราก็จะเข้ามาที่หน้า Facebook เรานะครับผม เราก็เจอแล้ว มาถึงแล้ว ถ่ายทอดสดด้วยวิธีเครื่องมือ ของคุณ นะครับ สร้างสตรีมมิ่งสดนะครับผม เน็ตช้าฮะ นะฮะ แชร์ไปในกลุ่มของคุณหรือว่าจะแชร์ในกลุ่มก็เราก็แล้วแต่เราจะแชร์นะครับผม แล้วแต่เราจะแชร์ นะฮะ แชร์ไปที่ขอดูดีของไทยแลนด์ นะฮะเราก็จะแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะฮะ เราเลื่อนอ่านนะครับผม การเล่นเกมเนี่ยเล่นเกมอะไรเนี่ย อะไรนะ มันเลื่อนลงมาไม่ได้วะ การเล่นเกมอะไรเนี่ย มันก็อยู่นี่หมดเลยนะฮะเราก็มาตรงนี้ มันบังมือ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะฮะ มันจะมี key stream อยู่2อัน นะครับผมแล้วก็คัดลอกมาเพื่อนๆเจอป่ะ เอ็นนี่เกะกะลูกดากู เราก็ กดคัดลอกนะฮะกลับมาที่ OBS กลับมาที่ OBS แล้วก็ เอาของเก่าออกไป มันกดยากใช่ปะ มันไม่ไปอ่ะ ได้แล้ว แล้วก็กดวาง เน็ตแม่ง เครื่องมันเก่าแล้ว นี่นะ วางแล้วก็กลับมาที่ Facebook อีกทีหนึ่ง คัดลอกไอตัวนี้ออกไปอีก คัดลอก นะฮะ กูจับวางนี้ก็ได้วะ นะฮะ เราก็กดเข้าไปที่นำไปใช้ แล้วก็กดตกลง นะครับแล้วก็เริ่มสตรีมมิ่ง เริ่มนะฮะเริ่ม นะมันก็ สตรีมมิ่งแล้ว แล้วก็กลับมาที่หน้า Facebook เรานะครับผม นะฮะ ของเราก็กำลังนี่ฮะขึ้นมาละ นะฮะ เพราะว่าเน็ตผมมันกากใช่ไหมเห็นไหมมันกำลัง reload อยู่แล้วมันไลฟ์สดไม่ได้ครับผม ไลฟ์สดไม่ได้แต่ถ้าเราอยากจะโพสต์ไปเลยอ่ะ แล้วก็ ถ่ายทอดสดเราก็กดตัวนี้ตัวเนี้ย มันก็จะถ่ายทอดสดแล้ว นะครับผม เน็ตผมกากนะฮะ แต่ผมไม่ไลฟ์สดนะฮะวันนี้เน็ตไม่ดี นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube Channel ผมด้วยนะครับ ขอบคุณ ที่เข้ามารับฟัง เข้ามาดูกันนะครับผมก็คุยไม่ค่อยเก่งอ่ะคุยติดๆขัดๆยังไงไม่รู้ นะครับผมขอบคุณครับ